เพื่อนๆมีใครจำได้ไหมคะ ตรงนี้ ดู <laughs> ดาวเทาของเรานะคะทุกคน ดู แค่2 วันไม่ได้มา บานหมดเลยดู โอ้โห เห็ดนี่สุดยอด ไม่เคยผิดหวังดาวเทาของเรา โอ้ ปีนี้ดาวเทาของเราโอ้โหรกมากทุกคน ต้นไม้ล้มมาเต็มหมดเลย แต่วันนั้นแค่เห็นมี เห็ดเล็กๆอยู่ ดูนี่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า เป็นเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยอาจจะไม่ใช่ โอ้ยไม่ใช่ นี่ เวลาเรากดอย่างนี้มันยุบลงไปแปลว่าไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ วันนั้นเห็นอยู่ โอ้โห ตรงนี้ค่ะ นี่ ใช้ได้ไหมเอ่ยเนี่ย นี่ โอ้ยทำไมเล็กจัง นี่สองดอก ตรงนี้อีกนี่ ตรงนี้น่าจะอีกดอกนี่ไง โอ้โห ดูนี่ค่ะ บานเลย นี่ นี่เราน่าจะเว้นแค่วันเดียวมาก็คงจะดี เพราะว่าถ้าหากเราเว้น2 วัน นี่ เดินนี่กิน ถ้าหากว่าเราเว้น2 วันนะคะ มันจะบานแบบนี้ วันนั้นแคทเห็นมันยังเล็กๆอยู่นะคะ วันนี้มาบานเลย ดูข้างในนี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยที่เก็บยาก นี่ เอา นี่ตรงนี้ โอ้ เก็บยาก โอ้ยแน่นเลย ดูนี่ค่ะเห็ดอยู่ข้างใน อู้สองดอก เกือบ ดูนี่ โดนกิ่งไม้ ปิดนี่กัน นี่ ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห เยอะมากทุกคน นี่ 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 ดูซิยังมีอีกไหม จุดนี้ หวังว่าจะหมดแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวมาถึงมันบานอีก หมดแล้วค่ะ ไป อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะเนี่ย ตรงนี้ นี่ นี่ เกือบจะผ่าน นี่ไม่ใช่ นี่ นี่ ตรงนี้ด้วย แน่นๆ อันนี้ไง โอ้โห เดี๋ยวเก็บใส่ถังก่อนทุกคน เอ๊ะ อันนี้ก็ใช่หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ โอ้ ไม่ใช่ เก็บใส่ถัง โอ้โห จะเต็มถังแล้วนะคะเนี่ย นี่ ใกล้จะเต็มถังเลยทีเดียว โอ้ยมีอีกนี่ ตรงนี้ นี่อีก นี่ นี่ค่ะตรงนี้โอ้อันนี้ไม่ใช่โอ้ยใช่นี่ โอ้โดนโอ้ ทุกคนค่ะดูดอกนี้แคมไม่เห็นแล้วก็ดอกนี้อีก นี่ ไม่เยอะกันอะไรขนาดนี้ โอ้โห ดูนี่ค่ะ ปิดลงเขากัน ทุกคนดูนี่ค่ะ เมื่อกี้เก็บอยู่ตรงนี้เก็บอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้มีดอกหนึ่ง นี่ เยอะสุดๆดูถังเต็ม นี่โอ้โห นี่ค่ะ ตรงนี้ นี่ นี่ โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้แค่เดินผ่านตรงนี้นะคะ ดู นี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เมื่อกี้แค่เดินไปตรงนี้นะคะ ไม่เห็น นี่นี่นี่ ตรงนี้ก็ใช่อีกหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ เห็ดเยอะจริงๆทุกคน ตรงนี้อีก ใช่หรือเปล่า นี่ใช่ นี่ค่ะ ที่ตรงนี้จะเก็บยากหน่อยแต่ก็คุ้มค่า เพราะว่าเห็ดเยอะมาก โอ้ย ดู มันจะรกมาก เพราะว่าต้นไม้มันล้มลงมาเนาะ กิ่งไม้ก็เยอะ สีนี่เห็ดอะไร โอ้ ไม่ใช่เห็ด โอ้โห ทุกคนดูนี่ค่ะ โดนกินเยอะแยะเลย นี่ก็อาจจะใช่ โอ้ ไม่ใช่เห็ด นี่ โอ้ ตรงนี้ใช่นะคะเนี่ย นี่ นี่ ใช่หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยใช่ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ทุกคน สุดยอดมากเลยดู ดู นี่นะคะ อุ้ย นี่ สองดอก โอ้ วางไว้ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้อีก นี่ ดูทางนี้ค่ะ อุ้ยไม่ใช่ วางไว้ วางเห็ดไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าไม่มีถุงใส่แล้วนะคะเนี่ย ดู อุ้ย นี่นี่นี่ ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ แต่ดูนี่ นี่น่าจะใช่ นี่นี่นี่ นี่ โอ้โห สุดยอดมากดาวเทา ดาวเทาของเราอะนะคะ ไปใส่รวมกันเดี๋ยวหาไม่เจอ แค่ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะคะเนี่ย อันนี้รอบสอง โอ้ยก้มจนเจ็บหลังเลยค่ะทุกคน นี่ไงใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่เห็ดขาว ดูข้างใน ดูตรงนี้ กวางกินนะคะ นี่อะไร โอ้ย โอ้โห ไม่รู้พวก ดูดอกนี้ เขากิน อ่ะ ปิดไว้ โอ้เก็บจนเหนื่อยเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดูนี่ ตรงนี้
โอ้ยอันนี้ก็บ่เห็น
<laughs> ไหนดูหน้าตาหน่อยสิ
จะกบหน่อยเด้อ นี่นี่อันนี้ก็บ่เห็นแท้ๆเลย นี่จะเอาเฮ็ดอยู่นี่บ่แม่นตัว ฮะ
หมดแล้วเหรอทั้งนั้นหมดแล้วเหรอ
มันดอกนี้
ไหนอะ
อืม
ตรงนี้นี่เหรอ ยังคงจะยังไม่ใหญ่มั้ง ไหน ไหน
เออยังไม่ใหญ่
<laughs> ยังไม่มีจ้ะ กลับกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปถ่าย ให้เพื่อนๆชมกันว่าวันนี้เราได้เยอะขนาดไหน ไปดูกัน ทุกคนค่ะ ดูนี่ค่ะ เต็มรถหมดเลย <laughs> ตะกร้าอะไรเต็มหมด แล้วก็ใส่ถังนะคะ ข้างหน้ามีอีกเดี๋ยวดูแป๊บนึง นี่อีกสองถังอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ ดู โอ้โห นี่กลับไปเราจะทำยังไงเนี่ย เยอะสุดยอด วันนี้เยอะที่สุดของปีนี้นะคะ อาจจะเป็นของทุกๆปีด้วยด้วยค่ะ <laughs> อาจจะเยอะที่สุดของทุกๆปีด้วยค่ะวันนี้ เยอะมาก เต็มหมดถัง สามสี่ถัง แล้วก็ตะกร้านี่ก็จะเดียวกัน 9 10 11 ตะกร้า โอ้โห เดี๋ยวพี่ลุกยังไม่มา ยังเก็บอยู่ตอนนี้
เจ้าก็เอาเห็ด นี่ดูดอกนี้งามๆ
โอ้โห ทั้งถุงทั้งมือ สุดยอดเลย
นั่นเห็ดตก
เออ ไอ้กี่ตก
นั่นดอกนึง น่าจะเล็กอยู่
ดูสิ
โอ้ ตัวนี้
ดู
ตัวนี้น่าจะเป็นไปตากได้ โอ้ เต็มสปริง
อันนี้ใส่นี่ไม่ได้ ต้องไปวางข้างหน้า ถังเนี่ย ปิดประตูไม่ได้
อ๋อ ไม่น่าไปเก็บเลยเมื่อกี้
<laughs> ไม่เก็บมันก็บานหมด จะทำยังไง
เอาแท้บ่นี่
เอาแท้ ของแท้
ไป
ไปได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
อยากถ่ายรูปไหมตัวเอง เต็ม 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 โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ